สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่บริเวณริมแม่น้ำแม่กลองค่ายภาณุรังสี มาชมบรรยากาศขบวนรถไฟวิ่งผ่านสะพานขึงแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย กับขบวนรถธรรมดาที่ 255 ต้นทางธนบุรีปลายทางหลังสวน บรรยากาศเป็นยังไงเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ ตามมากันติดๆนะครับกับขบวนรถธรรมดาที่ 255 ต้นทางธนบุรีปลายทางหลังสวน ทำขบวนโดยรถจักร GEA นะครับ เสียงมาเป็นเอกลักษณ์เลย GEA 4551 ทำขบวน อึมครึมกันอีกแล้วนะครับ บริเวณนี้ ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตามใน EP นี้ และติดตามใน EP ต่อไป สวัสดีครับ